สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับคู่มือมนุษย์ Channel นะฮะ วันนี้ผมจะมาชวนคุยในประเด็นข้อกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับ การชำระหนี้ในคดีล้มละลายนะชำระโดยผิดหลงนะ มันจะมีผลทางกฎหมายอย่างไรนะครับ อาจจะดูยุ่งเหยิงนิดนึงนะแต่ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับ บริษัท A นะครับ บริษัท A มี กรรมการผู้มีอำนาจ ก็คือออ่าง มอม้าสอเสือนะครับ บริษัท A เนี่ย ให้นายกเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างแล้วก็นายขอซึ่งเป็นกรรมการเนี่ย กู้เงินไปนะครับ ให้กู้เงินไป ต่อมานะครับ ปรากฏว่า บริษัท A เนี่ยเป็นหนี้ใน B นะครับหนี้เกิน2ล้านแหละ บริษัท A เนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้ครับ ใน B ก็เลยมาฟ้องบริษัท A ให้ตกเป็นบุคคลล้มละลายนะ ต่อมาศาลก็พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด พิทักษ์ทรัพย์บริษัท A นะฮะ หลังจากพิทักษ์ทรัพย์นะครับ ลูกหนี้ของบริษัท A ก็คือในกกับในขอเนี่ย สองคนเนี่ย ก็นำเงินที่กู้ยืมไปเนี่ยเอามาชำระคืนนะครับ โดยชำระ ในอ ในมแล้วก็ในส ผู้ซึ่งเคยเป็นกรรมการผู้มีอำนาจนะฮะ แบบนี้นะครับ มันมี2ประเด็น ประเด็นแรกก็คือว่า ไอ้การชำระหนี้แบบเนี้ยมันมีผลทางกฎหมายอย่างไร ชำระไปแล้วนะชำระให้ในอในมในสเนี่ย ประเด็นที่2ถ้าเกิดว่าการชำระหนี้แบบเนี้ยมัน ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยต้องทวงเงินจำนวนเนี้ย จากใครจากในกในขอหรือว่าจากอมส มี2ประเด็นนะประเด็นแรก การชำระหนี้ดังกล่าวมีผลทางกฎหมายอย่างไรนะศาลท่านวินิจฉัยว่า เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์บริษัท A จำเลยนะ เด็ดขาดแล้ว เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่เพียงผู้เดียวมีอำนาจในการเก็บรวบรวมครับ รับนะรับอะไรบ้างเงิน หรือทรัพย์สินนะครับซึ่งจะตกได้แก่บริษัท A จำเลยนะ ซึ่งตัวจำเลยเนี่ย มีสิทธิ์ได้รับจากผู้อื่นตามพรบล้มละลาย มาตรา 22 วงเล็บ 2 นะครับ และศาลก็บอกว่าการที่นายกไก่เนี่ยผู้เป็นลูกจ้างของจำเลยแล้วก็นายขอไข่กรรมการของจำเลยเนี่ยคนที่ไปกู้ยืมเงินนั่นแหละ ชำระหนี้เงินกู้ให้แก่ออ่างมอม้าแล้วก็สอเสือ ซึ่งทั้ง3คนเนี่ยเคยเป็นกรรมการผู้มีอำนาจของจำเลย โดยบุคคลทั้ง3เนี่ยไม่มีอำนาจแล้วนะ ไม่มีอำนาจรับชำระหนี้แทนจำเลย ศาลบอกว่าจึงถือว่าเป็นการชำระหนี้โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 315 ผลก็คือว่าหนี้เงินกู้จึงยังไม่ระงับสิ้นไปและ การชำระหนี้ดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ระหว่างจำเลยและก็บุคคลทั้งสาม ไม่ก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ระหว่าง บริษัท A ครับบริษัท A ก็บุคคลทั้งสาม ประเด็นที่2เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยนะฮะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต้องทวงเงินจำนวนนั้นจากใครนะศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่า เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยชอบที่จะใช้สิทธิ์ ในการทวงหนี้เงินกู้ดังกล่าวจาก นายกและนายขอนะฮะ ทวงจากนายกและนายขอนะฮะ ผู้กู้ยืมเงินจำนวนนั้นต่อไป ไม่สามารถใช้อำนาจตาม119แห่งพรบล้มละลายเนี่ยเรียกร้องให้ออ่างมอม้าและก็สอเสือ ชำระเงินดังกล่าวได้นะครับ สรุปนะครับ 1. การชำระหนี้โดยผิดหลงในคดีล้มละลายมีผลทางกฎหมายอย่างไรคำตอบ เป็นการชำระหนี้โดยไม่ชอบตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 315 หนี้เงินกู้ยังไม่ระงับสิ้นไปนะครับ เมื่อยังไม่ระงับสิ้นไปนะฮะประเด็นที่2ก็คือว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ย ต้องทวงเงินจำนวนนี้จากใครครับคำตอบก็คือ ทวงเงินจากลูกหนี้ผู้ที่เอาหนี้มาชำระนั่นแหละก็คือนายกไก่กับนายขอไข่นะอันนี้ก็เป็นข้อพึงระวังนะครับในคดีล้มละลายนะว่าเกิดตัว เจ้าหนี้นะครับ เขา ล้ม ละลายแล้วหรือว่า ถูก พิทักษ์ทรัพย์ เด็ดขาดแล้วนะฮะ หากคุณเป็นลูกหนี้เนี่ย คุณควรเช็คก่อนนะครับว่าเขาถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วหรือไม่ล้มละลายแล้วหรือไม่นะครับถ้าเขาถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วหรือว่าล้มละลายแล้วเนี่ย คุณอย่าไปชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะครับให้ไปชำระหนี้แก่ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับ นี้นะเป็นข้อพึงระวังนะโอเคนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ